เอาสบายดีนะพี่โซมสบายดีบ้านพี่น้องเพาต้องเรื่องในยามเศร้าเนาะอุ้ยเม่เทามีจกปอกแจ็คแปบกอยู่นี่เบาวาดพอเท่าจันเนาะพี่น้องเอ้ยนึงเข้าแล้วหนึ่ง,งแล้วโอเคเนาะเม่เทามีพอนนึ่งข้าได้พี่น้องเอ้ยอู้เม่เ,เทาเพชรเพ็ดยังนี่นะ่ะ <laughs> เออเพ็รยังเนาะเบอร์นุ่มกัดเด้พี่น้องเลยอู้ มึงอ่ะมางกันเนาะเห็นเห็ดยังเนาะโอ้เห็นลามเข้าบ่พี่น้องเลยเนาะเราบางเนาะนิทรรแพทย์วิถีชีวิตเนาะวิถีชีวิตตัวจริงของเขาเจ้าหาเบิ่งเด้อเห็นเห็ดยังเนาะอือเอาบางหนึ่งเห็นเห็ดยังนี่พี่น้อยบางใหม่อ่อนๆนี่ าตามติดสถานการณ์ว่าผลเช็ดอย่างเนาะว่าปตปดอยูนหุ่นเลยเนาะน่ะคนาคานางสันรบเห็ดย่างส่เฮ็ดยังอันนี้เฮ็ดยังน <c oughs> ่งเออตางงาูเลยเนาะ นาท้าบุตนล่ะนาท้าบุบุตนเถอะนะหนมดมอยน่อนหมดขึ้นเนอี่นองหนะเห็ดแม่อยากเบิ่งยาเห็ดยังเห็ดเลยเห็ดเลยพอาไอ เออนี่เห็นแล้วโอ้คนล้ำเขาน้อล้ำเขาเย็นพี่น้องเลยอืมล้ำเขาเย็นงน้อน่าจะเป็นอุ่นเข้าพี่น้องเลยเนาะอืมคนล้ำเขาเยิ่งบังคับเช็ดอะไรล้ำเขาเย็นงนะโอ้ยวิถีชีวิตตัวจริงพี่น้องเลยเนาะ thằng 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 cái <laughs> phần nó ngay nó Thầy băng mày hì ạ Nôn Nôn ơi Nôn Người băng tin đâu ạ ก็เจากระบริทิมยดในพี่น้องเยเขาทุกเม็ดที่เขาเจ้ากินหาเลือกเขาเจ้ากกามามาล่ามเนาะวิธีการพี่น้องเล โอ้แขนขาเกิดมากรสิมันใช้เดินโดยเฉพาะเลยนะพี่น้องเนาะแม่ทอแพทย์นี่น่าจะเกิดมาบมเคยได้น่าจะบริคีรถเลยพี่น้องเลยเนาะน่าจะบริคีเกิดมาอยู่กับป่าเดินโดยเฉพาะเลยแหละนี่นะขึ้นรถพวได้คือชีดับเลยเลยพี่น้องเลยความเป็นตนตำรับเนาะ จักคือสิต mm ิดบดายแหละจันบนขึ้นนะอืมตอนนี้เพิ่นยัดเข้าพี่น้องเอ้ยยัดเข้าเนาะ วิธีการยัดเข้อของเพิ่นเนาะไง้ยัดทัน,นแนนบ้างเขาเขาจะอเอานนำส่บ่อเนอ จะมดแล้วพี่น้องเลยถ้าเบิงเนาะมดแล้วพนจะไปฮ็ดจังไหนเนาะพนจะไปใส่ไฟอยู่ยไ่พี่น้องเลยอืมพอดีเต็มเลยโอ้ สังคินไล่เลยพี่น้องยัดเข้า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 อืมดแล้วเนาะเอาบ่ใหม่ยัดโอ้น้ําเลยเนาะบดนี้เาบ่ใหม่ยัดปักบังบดนี้อ่า ือไปเฝ้าเฮาเบิ่งได้ว่าเฝานั่นน่ะไปเฝาเลยเฮ็ดซะได้ให้เลยมาจินังนี่เฝ้าก็บ่ไปก็จินังนี่เฝ้าก็อยากเห็นอไปเลยไปเฝ้าเลยไปเฝ้าเลยแล้วก็ได้กินอืน่ะ่ิกินแล้วจไปเาไปเาเลยแม่อยากเห็นนี่น่ะไปเาเลยไปไปเลยไป Ba lê lên bay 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 lên bay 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 là bay bay nọ, à, bay bay ba bốn năm thì bà yọc bay phân hoa bay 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 ว่าจังดูยสิไปท่าเด้อสร็จเด้อมาหน้ามาลำล่างเด้ออาโอเคหน่อทำผชมเนาะเพิ่นเพิ่นว่าอยากกินแล้วเพิ่นจงสิไปเผาฉันเนาะอ่าลองเบิ่งโอ้จังซี่ล่ะพี่น้องเนาะเกิดทว่าโอ้ยอุ้ยหลังหน้าแล้วเนี่ยพราะเราจัดหลังน้าแล้วอือพ่อรำมาติพี่น้องเนาะหนำตกตาดนี่ ทุกอย่างโอ้หนำพี่น้องเอ้ยเนาะใส่ใส่ถือว่าบอ่อเสียร์ข้าวนำค่าไฟยังไงพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดไว้สักสี่สิบโมงเลยบ่มีเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะปัดเทอเห็นกลิ่าบ่อหนุนเห็นกอกก็บสบายนำกระโม่นำ,นำไปในเนาะห้องน้ำกับต่อข้านั่งเอ้าแป๊บแล้วงอออกแรง่อคคะ มังเด้อนั่นมังอกมังอกละซ่บมึงเจ้านั่งกินข้าวกินน้ําเฮาไปทางอันเฮือนเนาะทางบนปุกเฮือนตาแล้วเาก็เมื่อนอาเข้าจุดนั้นมาเบิ่งงัวก่อนจงเมื่อเนาะนหวยพพี่น้องเอ้ยเนาะสวนโตหันเอาไว้ซลี่เด้อซลี่อ่าซลี่เราคันว่า ปุ้งห่อปุ้งเือนละคันว่าน้องเออเอามาเลี้ยงพี่เอาเ็ดเดินย่าแล้วอยเอามาอ,ามาอ่อยู่พี่เลี้ยงตัวนึงท่าก่อนเด้เอาาตามทีามาค่คุณว่าอะไรเนาะคุณว่ายากอันนั้นเลยพี่น้องเลยอยากเลี้ยงตัวเดียวก้อนนะสมุนว่าหนังมีห่้าแด้เอเเอจริงห้ากกับไล่นแหละ

พาเงินซอลี่สองสามดวงอ้เห็นกี้นะเนาะเขาไปพุ่นเนาะทงไฟน้ำเ่นไพอลุงลุงน้องอืมลุงน้องปลาเลียงเนาะอเชีกินเนอะเกินเข้าไปง่ยงัว เอาไปย่ายงองอกก่อนนะึ่งอย่าลืมเอาน้ำมากินในตอนสวยแต่ละตอนสวย แมงเพิ่งเอาไล่ฮะอืมหัหหม่งโมเห็นนะหั่งเริ่มออกมาแล้วเนาะเดือนยหเดือนหอนอ,นอ่ะได้เนาะเหน่าเหรอหัวแมงเพิ่งออ,ออกมาไล่สเสมอ à kin kinh kiao pae là nga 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 bay thương nga chừng nga đây nga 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 đây nga đồn nga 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 ส,สวยล้วลงมา,มากินน้ำหล่ะค่ะนิ้นขึ้นอีกอืม,อมแมนแมนแค่นั้นเราก็จุ้งขึ้นโอ้น่าสีบิตพี่น้องเลยเนาะนรื่อกระธรรมศาสตร์ซ้อนน้ำพี่น้องเลย เรไปบ่าุนำจะได้ต้อนน้ำขึ้นมาเทิงมหเฮ็ดอ่าเป็นโครงการปล๊กมากมายให้ขาเจ้าเนาะได้ลมกับแม่เจียวอนเรียบร้อยละจะได้อาศัยน้ำนี่แหละดึงขึ้นมาพี่น้องไยเนาะจะได้ต้อทอมาติดเส้นน้นพุนสรสรขึ้นมาพี่มาพี่แล้วพี่น้องไยไปหานส่วนของซารีพุน ตอนนี้บอนุนเอางอออกแรงแล้วเนาะน้านขึ้นมาบบดนี้มบอนุนเอางอออกแรงเรียบร้อยอืม โอ้บอกจะใส่บุงยังดีที่คือนันตุยแทะส่วนตัวคู่เันพึ่นเอาไปแบนซาลีแล้วเด้อเนาะคคุ้นพี่น้องเลยเนาะอุยหลอส่วนคนไม่ทามีซูปแต่ยาปุกเป็นไอพี่น้องเลยอืมเมทเพชภมานี้แล้ว อืมมางวกแรงก่อนเด้อนี่เนาะอืมโอ้สร้างเอาอันกะแงมาใส่เด้พี่น้องเอ้ย Kết đàn kìa nó ừ, ừ. Kết nó cái nó phương này kìa nó kìa cái kìa nó to này kìa nó kìa Mắt kìa bỏ, Ta nó bộ. Ừ. À, bộ khử từ kia là phải nói Nhà nó đều nó kìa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  nó nó kìa nó cái đài. ม so ัดต้นนี้เลยบ่มันสิกินได้บ่งานี่เออกินเนี่มันก็กินต่อเข้าได้เนาะเออเฮ้ยเมื่อยางย้อนไปอยงฮะนี่มัดมัดกระต่อนกันไดนะต่อสู้กันได้นะเออชิมันหันวะนี่มัดต้นใหญ่เลยกันชิมันนะอืม Okay. lưu em ở nam lên mà nó Phương, cái cả ở mà mình ăn cái này bạn này mình ăn cái này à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  ờ để lần nào lên vào anh nghe ngang sao này nghe làm sượt gì แค่นี้ล่ะโอ้ยเริมกินตอเฟืองแมตอเฟืองกําลังงามอยู่เนาะมันยานนะสิโยมมัานมัานยานีนี่ก็มีบ่มาสิกิตัได้เนาะปกติเฟืองอมันยงซั่น่ะมันเงียงนําเสือกตบ่งดู เสือนน้องมัดตัวทางหน้าพี่น้องเราไปมัดทางข้างสนั่นเนาบอกกอนมันเป็นอย่างไรเห็นบอกู้ได้แล้นี่เนี่ยเสื้อตีเน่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 เมื่อตัวเดียวโย่เออเนี่ยน้องมามัดอย่ามาทางหน้าอย่าเออน่ Power, ่เนเออสำนัก็ไดแล้วเนาะเอมัน <intell item related> <ihrem hn> <assung email> ไม่ยังปล่อยเสือกนึกซะเลยหนูคดีอืมสมมุิปล่อยเลื่มันมักลงแต่ไปลุ้มมันบ่อป้าอยาตัวนี้เนี่ยตัวนี้เอาเอาขึ้นไปทึ่งนี้ก่อนเงินเอาขึ้นไปทึ่งเงนนี้ก่อนอืมนี่

แม่ลูกไปเอามันห้เล่นเนี่ยนะมันยังยังลำเสือกสิเต๋อไป่ะกระสันละแต่ถ้ามีแต่ค่อยพยายามเอานำเอาในขึ้นมามันกินเหรอเนาะมันมาเบิ่งกันมันเบิ่งหมดแล้วอืมนั่นแหละมันมาเบิ่งครนบผมมันมาเบิ่งแล้วเป็นยังเสือกเกี่ยวเนาะเออเดี๋ยวเบิ่งตลอดแหละนั่นแหละอืมเฮ้กินยาเหรอเด้นี่เออกินยานั่นนั่นโอ้ นี่ยอันนั้นมัมักอยู่เพิ่มขึ้นนี่ยมันอากันบนดามีนยาไล่แล้วก็จุ่งขึ้นไปเด้อไปกลับไปเก็บกินข้าวกินน้ำแล้วก็เกี่มไปทางบนพุ่งเหินเนาะพุ่งทางผสมอยู่ล้มบนบนสุดพุ่งเหินนะเอาโอเคน้ำธรรมส้มคลิปนี้บ่าวบุญนำก็จะขอลาทุกท่านไปเพียงสำนีเด้อเนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี